จะหลอกล้อนคุณจะเข้าสิงคุณจะตามราวีผู้คนไม่ดี
ลงมา มาเลยมาเลยไปน้องเร็วเร็วเร็ว เลยเลย ไปทั้งไพ่ทั้งไฮโล
ไปตาลงเลยลงเลยมามามา อ่าไปแทงลงเลยลงเลย
อ้าวหกสูงอ่ะสูง
ต่ำด้วยต่ำ
สูงต่ำผมต่ำ
ไป
เอาเต็งสูง เอาต่ำเอาเอาลุงต่ำเอาเอาต่ำด้วยเอาลุงเอาดิเอาดิอ่ะ
เอามามา
เอาดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเฮียเฮีย ขอลินทีดิ
เอาสิ
เฮ้ย
โอเคนะงั้นเปิดเลยนะ
เปิดดิ
อ่า
อะไรวะอะไรวะข้าว่ามันออกสูงนี่หว่า
โอ้โหแหมพี่ อะไรมันจะไปแม่นขนาดนั้นฮะ
ไฮโลอ่ะข้าเล่นมาแต่เองยังไม่เกิด
อ๋อเหรอ
ข้าคงไม่เพี้ยนหรอกนะ
เหรอ
รับอะไรดื่มเย็นๆชื่นใจหน่อยไหมครับ
ไม่มีอารมณ์กินเว้ย มีบุหรี่ไหม
อ่ะนี่ไง
แล้วซองเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบ
โอ้โหแพงจัง
เอ้าถ้าอยากได้แปดสิบก็ไปซื้อข้างนอกสิพี่
โอ้โหน่าเลือดทั้งพ่อทั้งลูกเลยว่ะ
อ่าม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 าเล่นต่อมาแทงใหม่มาแล้วฟังนะ แทงแทงแทง
มาเต็งหกเนี่ย
ตายแล้ว ป๊อก
โอ้โห สองเด้งอีกแล้ว ไม่ได้กินสักตาหนึ่งเลยอะ
เหมือนมันมีได้มีเสียเป็นเรื่องปกติอย่าบ่นมากเลยอย่าเพิ่งบ่นจ่ายมาก่อนจ้าจ่ายจ้า เอาเงินมาเงินมาเงินมาอย่ามัวบ่นมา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 
ก็เห็นกินอยู่คนเดียวอ่ะ
ให้กินบ้างสิรอบหน้ารอบหน้า อ้าวเธอเป็นอะไรนะ
มีมีผู้หญิงอยู่ในห้อง
ไม่มีใครอยู่ในห้องนั้นหรอก
ฉันสาบานได้นะว่าฉันเห็นจริงๆมีผู้หญิงนุ่งชุดไทยหน้าซีดๆอุ้ยน่ากลัวมากเลยอะ
ฉันว่าเธออะเสียไพ่จนตาฝาดมากกว่าล่ะ
มีใครอยู่ในห้องนั้นเหรอทิพย์
โอ้ยไม่มีใครอยู่หรอกจ้าฉันสามคนพ่อแม่ลูกเนี่ยนอนรวมกันอยู่ห้องนี้ห้องนั้นก็ไม่เห็นมีอะไรเลย นอกจากเสาตกน้ำมันอยู่ต้นหนึ่งอะ
นั่นไงฉันว่าแล้วห้องนี้มันต้องมีอะไรแน่ๆเลย
โอ้ยพวกพี่นี่กลัวอะไรไม่เข้าเรื่องเข้าราวผีเผลอที่ไหนมันจะก้าวออกมากลางวันแสกๆแบบนี้จ้า ฉันเนี่ยมาอยู่นี่ได้ร่วมเดือนแล้วยังไม่เห็นเคยเจออะไรเลยโอ้ยอย่ามัวเสียเวลาดีกว่ามามามาเล่นไพ่กันต่อเร็วๆเจ้ามือกำลังดวงขึ้นเลย
เอาละ ออสออสนี่
ครับเฮีย
ปวดท้องว่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวไปห้องน้ำแป๊บนึง
ได้ได้เฮีย ตามสบายครับเฮียไม่ต้องรีบนะ ครับผมตามสบายครับ
ขอโทษครับเฮีย
โอเคโอเคมา อ้าวอ้าวมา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  อ้าวลงเลยลงเลย
ต่ำเว้ย
ต่ำเลย
มามามาเฮ้ย
อ่า มีใครจะลินไหม
เอาพี่ผมลินดิ
เนี่ย
ต่ำเลย
มามามา
เฮ้ย
อ่ะใครจะลินลินเลย
เดี๋ยวเว้ย
ลงเพิ่มได้ลงเพิ่มได้ อ่ะจะเปิดแล้วนะมีใครจะแทงอีกไหม
ต่ำเข้าไปอีกเลย
เดี๋ยวออส
สมพงษ์ลงด้วย
เฮ้ยเร็วๆหน่อยดิเฮ้ย
เต็งสูงสามหมื่น ตามไหมตามไหมเอาเปล่าเอาเปล่านี่สามหมื่นตามไหมตามไหมตามไหมเงินทั้งนั้น
เฮ้ย ทำไมพี่ลงเยอะจังอะ
อ้าวทำไมอะผมมีตังค์ผมจะลงขนาดไหนก็ได้อะ
เปล่า เห็นพี่ลงเยอะถ้าเกิดตาเนี้ยเสียขึ้นมานะ พี่ก็เสียหนักนะ
ใช่ว่ะ แต่ถ้าผมได้ขึ้นมาละออส ออสก็จ่ายหนักเหมือนกันนะ หรือว่าออสไม่อยากได้ตังค์ผมฮะออส เอาดิเอาป่ะออสออสเอาเปล่า เอาเปิดเลย
มีใครเปลี่ยนใจไหม
ไม่เปลี่ยนเปิดเลย
เปิดกลัวออส เปิด
เปิดเลย
ค่อยๆเปิดนะออส มืออย่าสั่นดิออส ออสออส เอาเงินคืนไปออส
ออส ออส
ครับเฮีย
เกิดอะไรขึ้นวะ
ก็ไอ้นั่นนะแทงสูงสามหมื่นนะเฮีย
ชิบหายแล้ว
เอาไงดีล่ะเฮีย
จะเอาไงอ่ะ ก็จ่ายมันดิ คือไม่จ่ายก็หากินแถวนี้ลำบากนะ โอ้โหดวงดีจังเลยนะครับ ตอนนี้กินผมซะเยอะเลยนะครับ
ครับ ก็แหม เฮียก็ได้จากคนนู้นคนนี้ไปตั้งเยอะแยะ ผมได้แค่เฮียนิดเดียว ขอบคุณครับเฮียขอบคุณเฮียมากๆครับ
เฮ้ย
เฮีย
ระวังหน่อยดิ
ขอโทษครับเฮียขอโทษครับมันกระเด็นไปนู่นครับเฮียแป๊บนึง
พอแล้วเลิกวันนี้ไม่เล่นแล้วพอจบออสเก็บ
ค่าขนมน่ะ
สวัสดีครับท่าน
เชิญนั่งกับสารวัตร
ท่านมีเรื่องด่วนเลยหรือเปล่าครับตามหาผม
ตอนนี้สารวัตรติดทำคดีอะไรอยู่หรือเปล่า
ตอนนี้ผมเพิ่งจับกุมคนร้ายคดีฆาตกรรมหญิงสาวหมกไล่ที่บ้านคลองสองครับ กำลังรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็ทำสำนวนส่งฟ้องผู้ต้องหาครับผม
พอดีผมมีเรื่องด่วนอยากให้สารวัตรช่วยจัดการให้หน่อย มีพลเมืองดีเขาแจ้งข่าวมาว่ามีบ่อนการพนันมาเปิดแถวเขาชะโงก
นี่เขาเพิ่งมาเปิดใช่ไหมครับ
ใช่ ข่าวแจ้งมาว่าเปิดได้ยังไม่ถึงอาทิตย์เลย ผมก็เลยอยากให้สารวัตรช่วยจัดการสืบแล้วก็จัดการเรื่องนี้ให้หน่อย
ได้ครับถ้าได้เรื่องยังไงเนี่ยผมจะรีบกลับมารายงานครับ ครับ ทุกคนเชิญนั่งตามสบาย ผมอยากให้พวกเราทุกคนเนี่ยไปช่วยกันสืบดูนะ ว่าใครกันที่กล้ามาเปิดบ่อนอยู่ที่เขาชะโงก
แต่บ้านแถวเขาชะโงกพวกนั้นเราก็รู้จักเกือบทุกหลังเลยนะสารวัตร เอ๊ะมันจะเป็นไปได้ยังไงถ้าชาวบ้านกล้าเปิดบ่อนโจ่งแจ้งขนาดนั้น
ก็นั่นน่ะสิ
น่าจะเป็นคนต่างถิ่นครับสารวัตร
ถ้าอย่างนั้นจ่า ผมอยากให้จ่าลงพื้นที่ไปสืบดูนะว่าใครกันที่มาเปิดบ่อนอยู่ที่นั่น
ทราบครับ
อืม
เฮ้ยไอ้พวกเนี้ย
ครับเฮีย
คราวนี้จะได้รู้ว่าใครโกงแล้วมันโกงยังไง
แล้วคิดว่าลูกค้าที่มาเล่นน่ะเขาจะไม่เห็นกล้องที่เราติดนี่หรอ
เขาว่าไม่น่าจะเห็นว่ะ ติดอยู่ตรงมุมแล้วกล้องมันมีสีดำกลมขึ้นไปกับไม้
เห็นก็ไม่เป็นไรเลย ถึงเห็นน่ะก็บอกไว้เดว่าเอาไว้ดูคนโกง
ชัดแจ๋วเลย
แกว่าการพนันมันไม่ดีไม่เห็นเหรอเขาเล่นกันทั้งบ้านทั้งเมืองเนี่ย
ยังยัง
จ้า ไอ้จ้าไอ้จ้า
จะหลอกล้อนคุณจะเข้าสิงคุณจะตามราวีผู้คนไม่ดี